ซูโม่กิ๊กบั้นปลายชีวิตขออยู่ต่างจังหวัดที่สุพรรณบุรีค่ะ เตรียมโบกมือลาวงการบันเทิงอีกหนึ่งคนสำหรับซูโม่กิ๊กหรือปากิ๊กเกียรติกิจเจริญพิธีกรรุ่นเก่าระดับตำนานชื่อดัง หลังโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า 40 ปี ล่าสุดมาเปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มกับพิธีกรหนูแหม่มสุริวิภาค่ะ เตรียมย้ายครอบครัวไปอยู่จังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมลาออกจากวงการบันเทิง รวมทั้งเคลียร์ข่าวดราม่าทะเลาะกับเพื่อนซี้อย่างติ๊กกลิ่นศรีเกิดอะไรขึ้นกันแน่ได้หลายคนบอกว่าทะเลาะกับติ๊กกลิ่นศรีไม่ได้มีการทะเลาะกับใคร ไปเอาข่าวมาจากไหนจะบอกว่าพี่กับพี่ติ๊กทะเลาะกันยากมาก คือหนึ่งก็เป็นเพื่อนกันอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าพี่กิ๊กเป็นคนดีมาก เพราะเขาวางตัวไว้แล้วว่าถ้าเกิดการและทำรุนแรง ทั้งคู่มักจะขัดแย้งกัน ซึ่งเขาจะเป็นคนสั่งเราส่วนใหญ่ ซึ่งเขาก็เป็นคนดีนะ ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีบริษัท Triple True และเขาก็เป็นคนให้เกียรติและรับฟัง เป็นคนยอมคนและยืดหยุ่น หลังจากนั้นเขาก็ไปหาซื้อที่ดินที่มาอยู่ที่ศรีประจัน แม่เขาก็ชอบการที่เราอยู่ที่ไหนเลือกที่ไหนจะทำอะไรก็ต้องคิดว่าเรามีความสุขไหม ถ้าเกิดฝืนจะต้องมีความสุขเพื่อลูกเมียมันไม่ได้ คนเราต้องอยู่บนพื้นฐานของความสุข เพราะถ้าวันหนึ่งเส้นที่มันวัดไว้ขาดกันขึ้นมา มันก็จะตีกันเหมือนเดิมบั้นปลายชีวิตก็อยากอยู่สุพรรณ เพราะความสุขของเราคือการได้อยู่กับลูก ซึ่งเราตั้งใจจะเกษียณอายุในวงการตอนอายุ 65 ปีนั่นเองค่ะ